สวัสดีครับผมกิมมิคครับ สวัสดีครับมาสเตอร์ครับ วันนี้พี่สมาร์ทมาโรงเรียนครับ แล้วก็แจกสมุดเกมตะลุยโลกใต้น้ำด้วยครับ สมุดนี้มีประกวดระบายสีชิงรางวัล Roblox Voucher ร้อยรางวัลด้วยครับ พร้อมไหมนี่ พร้อมครับ มาแกะกันเลย นี่คือภาพที่จะใช้ประกวดนะครับ เรามาระบายสีกันเลย สู้ นี่ มันทำ มันทำเร็ว กิมมิคเหนื่อยแล้ว อดทนสิ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วเนี่ย กิมมิคอดทนไม่ได้ เดี๋ยวพี่มานะ โอเค นี่ นี่
ได้เวลาโอวัลตินสมาร์ทแล้ว มาดื่มพร้อมกันเลย
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรงอร่อย โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรง
สดใสแข็งแรง
มีน้ำมันปลาอร่อยทุกเวลา มีประโยชน์และ
มีพลังเลยพี่มาเตอร์
โอวัลตินสมาร์ทดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรง
มาระบายสีกันต่อกัน
อร่อย
ก็มีพลังแล้วเหมือนกัน
โอวัลตินสมาร์ท ดื่มแล้วสามารถสดใสแข็งแรงสดใสแข็งแรงน้ำมันปลาอร่อยทุกเวลา
สดใสแข็งแรง
มีประโยชน์และให้คุณค่า ดื่มโอวัลตินสมาร์ท
นี่นะครับผลงานของมาสเตอร์กับกิมมิกนะครับ อันนี้ของมาสเตอร์อันนี้ของกิมมิก นี่ครับ เราจะมาสแกน คิว อาร์ code กันนะครับ
ไหน คิว อาร์ code อยู่ตรงไหนลูก
อยู่ข้างหลังครับ
อยู่ด้านหลัง
เรามาสแกนกันเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนกับพี่สมาร์ท จะขึ้นหน้าให้ส่งภาพระบายสีนะครับ เราต้องกรอกชื่อนามสกุล ชื่อผู้ปกครอง ชั้นเรียน แล้วก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งกันเลยนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาลุ้นกันนะคะว่ากิมมิคกับพี่มาสเตอร์จะได้ของรางวัลอะไรครับ มาลุ้นกัน เราสองคนเพิ่งทำคลิป YouTube กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Master and Gimmick ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย